เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สี่สิบเก้า นะคะทุกคน Which statement best describes the relationship between the passages? เขาถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งสอง passage ถูกต้องไหมคะ Between the passages ก็คือ passage หนึ่งกับ passage สองนั่นเอง Choice A บอกว่า passage two refutes the central claim advanced in passage one. Refute แปลว่าอะไรคะ Refute คือการอะไรเอ่ย refute คือหักล้างนะคะ ลบล้างพิสูจน์ว่าไม่จริงนะคะทุกคน Passage สองเนี่ยพิสูจน์ว่า central claim ที่ที่อยู่ใน passage หนึ่งเนี่ยมันมันไม่จริงนะคะ มันตรงข้ามนั่นเองอะทุกคนเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะ Choice B บอกว่า passage two illustrate the phenomenon described in more general terms in passage one. เขาบอกว่า passage twoเนี่ยมา illustrate คืออะไรคะทุกคน illustration มักจะใช้กับงานศิลปะเนาะ illustrate คือการแสดงนะคะ การอธิบายทำให้เห็นภาพนะคะ เขาบอกว่า passage สองเนี่ยมาพูดแบบ in more general terms ถูกต้องไหมคะ พูดให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ ให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นถูกต้องไหมคะ general term คืออะไรคะทุกคน เป็นพูดแบบใช้ภาษาแบบทั่วไปถูกต้องไหมคะ ใช้ใช้ term ทั่วไปในการอธิบายนะคะ ให้มันเห็นภาพขึ้นนั่นเองจากจาก passage แรกนะ Choice C บอกว่า passage two argues against the practicality of the proposal put forth in passage one. Passage สองเนี่ยมา argue against นะคะ มา argue against คืออะไรทุกคน argue คือการ argue คือการอะไรคะ โต้เถียงถูกต้องไหมเอ่ย เถียงเพื่อต่อต้าน ต่อต้าน practicality of the proposal. Practicality คืออะไรคะ ว่ามัน ว่ามันปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมเอ่ย คือ คือ passage สองเนี่ยมาเหมือนแบบเถียงว่าแบบ passage แรกอะ ข้อเสนอที่ว่ามาเนี่ยปฏิบัติได้จริงหรอ ปฏิบัติได้จริงแน่หรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เนี่ยเราอะรู้สึกต่อต้านนะคะ D dog บอกว่า passage two expresses reservation about developments discussed in passage one เขาบอกว่า passage two นะคะ expresses reservation reservation แปลว่า ปกติเนี่ยเรา reserve something คือเราอนุรักษ์ถูกต้องไหมคะ reservation เนี่ยแปลว่าการอนุรักษ์ได้นะคะ การสำรองก็ได้นะ สำรองห้องพักใช่ไหมคะ hotel reservation แต่ว่ามันมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือข้อจำกัดนะคะ เขามาพูดถึงข้อจำกัด ของการพัฒนาใช่ไหมคะ ของ developments ที่อยู่ใน passage one นะคะ ของนั่นแหละทุกคนพัฒนาการใช่ไหมคะ หรือว่าความก้าวหน้าอะไรก็คือ progress ใช่ไหมคะ ของ passage one มาพูดถึงข้อจำกัด choice ไหนดีคะทุกคน เราทำมาเยอะขนาดนี้แล้ว choice ไหนเอ่ย choice ไหนคะ อันไหนตัดก่อน อันไหนตัดแน่นอนเลย ข้อนี้แบบตอบไม่ได้นะคะ ทุกคนตอบไม่ได้นะ choice B ถูกต้องไหมคะ มาทำให้เห็นภาพมากขึ้น เพราะว่ามี more general มีแบบ general terms อะไร ก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมคะ คือ passage แรกเขาบอกว่าอะไรทุกคน passage แรกเขาบอกว่า เขาบอกว่า เขามาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าเออเนี่ยมี space mining นะ มี มีหลาย มี space mining นะ มีหลายบริษัทสนใจเลยนะ จะมีบริษัทอะไรอะไรบ้างถูกต้องไหมคะ ข้อดีมีอะไรบ้างเนี่ย เราจะได้ เราจะได้ metals แล้วก็ rare element ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะ แล้วเขาก็อยาก แล้วเขาก็อยากจะทำ free economy ด้วยใช่ไหมคะ เศรษฐกิจใหม่ แล้วเขาก็จะพูดว่า เออเนี่ย แถมยังมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำถูกต้องไหมคะ ที่จะมีผลดีเนาะ ที่เราจะสามารถทำการค้าได้ แล้วก็ยังมีพวก iron ซิลิคอน อลูมิเนียมที่สามารถทำ ทรี ดี printer ได้อีกถูกต้องไหมคะ อันนี้คือ passage แรก passage สองเนี่ยเขามาบอกว่าอะไรเอ่ยทุกคน passage สองเขามาบอกว่าเอ้ย มันก็ดีนะ จะทำให้รวยขึ้นถูกต้องไหมคะ เศรษฐแบบคนโดยรวมเนี่ยก็คงจะได้ข้อดีด้วย ได้แบบได้ผลดีไปด้วย แต่ทำไมคะ แต่ให้หยุดคิดสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมี environmental concern ถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็มีเรื่องอะไรคะ มีเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจใหม่ใช่ไหมคะ ที่จะสร้างอะไรเนี่ย ต้องมี legal กับ regulatory ถูกต้องไหมคะ ต้องมีกฎข้อบังคับให้ชัดเจนให้ดีถูกต้องไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ passage แรกกับ passage สองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย choice ไหนที่ตัดได้อีกคะ เมื่อกี้พูดไปเยอะมากเลยนะ ต้องพอได้นะคะ choice ไหนคะ Refute the central claim เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเห็นด้วยไหมทุกคนว่ามันดีว่ามันมีข้อดี เพราะว่า passage แรกบอกบอกเสมอเลยใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยมันมีข้อดีอย่างนั้นมีข้อดีอย่างนี้จะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ passage สองก็บอกว่าก็ดีใช่ไหมคะ แต่แต่ให้คิดให้ดีนิดนึงใช่ไหมคะ ให้คิดให้รอบคอบเฉยๆถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตอบ choice ไหนคะทุกคน argue against the practicality หรือว่า express reservation คะ choice ไหนคะทุกคน choice choice D dog ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคนเขาพูดถึงข้อจำกัดใช่ไหมคะว่าว่ามันว่ามันยังมีข้อจำกัดอยู่นะว่าแบบ legal regulation เนี่ยมันยังมันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันยังใช้ไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะ เรื่อง environment เราจะจัดการยังไง เรื่องเงินเรื่องการแบ่งของเรื่องโน่นนี่เราจะจัดการยังไงถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ก็เลยเป็น D dog นะคะ C cat ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้มาพูดเนาะว่าการไป space mining มันไปได้จริงไหม หรือว่าแบบมั่วหรือเปล่ามันจะทำได้จริงหรอ อย่างเงี้ยคือ argue against practicality of proposal นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้พูดเนาะเขาก็ไม่ได้มาสงสัยนะว่าจะทำได้จริงไหมยังไงอะไรยังไงถูกต้องไหมคะ แต่เขาพูดว่าเออมันมีข้อจำกัดอยู่นะที่เราจะต้องหาก่อนใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องสรุปให้ดีก่อนถูกต้องไหมเอ่ย ก็เลยเป็น choice D dog นะคะ relationship ก็คือ passage two expresses reservation about developments discussed in passage one ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ อู้